สวัสดีครับ วันนี้เรามาจัด tier list Skibidi Toilet อี พี สอง นะครับ แต่คราวนี้ก็จะไม่มีเยอะนะครับ แต่คราวนี้อ้อ my god H เนี่ยคือกระจอก เอ่อ ไอโหระดับพระเจ้าคือโคตรเก่งเลยนะครับ เรามาดูกันเลย คือตัวแรกจะเป็นอะไรนะ เอ่อ ระดับไม่ใช่ normal ไม่ใช่ big แต่เป็นตัวใหญ่มาก งั้นเอาไป สีเขียวคือปกติ โอเคเอาปกติ ต่อไปอ่างอาบน้ำ Skibidi Toilet ก็ไม่ค่อยได้เห็นอันนี้นะ ก็อยู่ระดับปานกลางเหมือนกัน Sun Disco อยู่ B เลยละกัน Titan ที วี Man อันนี้ เอ่อ A โหดระดับพระเจ้าเลยละกัน เครื่องบิน ก็เอากระจอกสุดไปเลย เพราะมันทำอะไรไม่ได้เลย กองทัพ Skibidi Toilet เนี่ยเหรอ C คือเก่งอยู่ โอ้โห เดี๋ยว Titan ที วี Man Titan Cameraman Titan Titan Speaker โอ้โห ระดับพระเจ้าแน่นอนโหดกว่า Titan ที วี Man ด้วย บรสิทธิ์คาเมล่า เอาให้ B เออ B B สิ เออ เนี่ย B Cameraman ที วี Man Speaker Man ธรรมดา ธรรมดา มันธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาเกิน Skibidi Toilet ผู้อายุสูง ก็ไม่ค่อยเห็นแน่ เออเอาไป ถือว่ามันก็จัดการพวกนี้สามตัวนี้ได้ง่าย ๆเลย แต่กองทัพมันนี้มันใหญ่กว่า เยี่ยม อันนี้ผมตัดมาไม่หมด Holy Skibidi Toilet ก็เอา E คือกระจอกไปแล้วกัน จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับ จะหมดแล้วครับ Titan ที วี Man แบบปกติ แบบยังไม่ได้อัปเกรด แต่มีอะไรนิดๆหน่อยๆ นิดเดียว เอ เออใส่แว่นตัวนี้ก็ อยู่ตรงไหนดีเนาะอ๋อ อยู่ตรงนี้ละกัน โหดกว่านี้ แล้วก็โหดกว่านี้ด้วย แต่นี่โหดกว่านี้ เยี่ยม ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากดู อี พี สาม นี้ทุกคนก็บอกมาได้เลยนะครับ แต่ก็จะอยู่ในหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือผมจะฉลองจะถึง สี่ร้อย subscriber แล้วนะครับ ก็คือแต่ก็คือทุกคนก็อันนี้มาให้ถึง สี่ร้อย subscriber เลยนะครับ ผมอืม
สาวๆ คนไหนมีปัญหาขนคุดขนดกเป็นตุ่มหนังไก่บ้าง
โอ้ยช่วยด้วยโอ้
ฟังทางนี้กังนัมคลินิกแจกฟรีเลเซอร์กำจัดขน โดยโปรแกรม
โอ้ my god ขออภัยนะครับ ถ้าใครอยากให้ อี พี สาม นะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมจะทำฉลอง สามร้อย สามร้อย กว่า เออระดับเออไม่ใช่สิ สามร้อย กว่าไลค์นะครับผมถ้าทุกคนอยากถามอะไรนะครับ ถามมาในคลิปนี้เลยนะครับ ก็อยากถามอะไรผมจะทำ คิว แอนด์ เอ ถ้าผมว่างนะครับ เอ่อ คือผมจะบอกเวลาลงคลิปผมด้วยนะครับ ลงคลิปส่วนใหญ่วันจันทร์ พุธ เสาร์อาทิตย์ ประมาณนี้นะครับ ทุกอ่าทุกคนพิมพ์ไว้เลยนะครับ พุธ ไม่ใช่สิ จันทร์ พุธ เสาร์ อาทิตย์นะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามด้วย ว้าว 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 ว้าว